นี่ครับเพื่อนๆ วันนี้เซียนเอกมีชุดคันเบ็ดนะครับ เป็นคันสไลด์มาพร้อมรอกครบชุดแบบนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ มีสาย PE มาให้ด้วยเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยครับ เป็นชุดเหยื่อปลอมนะ กระดิ่ง ตาเบ็ด ลูกหมุน stopper นะครับ ก็คือมีมาให้ครบชุดพร้อมตกแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ คันก็สวยนะ รอกก็สวยนะครับ มีอุปกรณ์มาให้ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับ ครบชุดแบบนี้ราคาไม่แพงนะครับเพื่อนๆ มาครับ เดี๋ยวมาดูตัวคันเบ็ดกัน นี่เดี๋ยวเซียนเอกจะยืดให้ดูนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ ยาวๆแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ก็คันเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเพิ่งหัดตกปลาเนี่ย ตัวนี้เนื่องจากราคาไม่แพงนะครับ แล้วมีมาให้ครบชุดพร้อมตกแบบนี้เลย ต้องบอกว่าคันเบ็ดเหนียวนะครับ เหนียวนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมตัวเนี้ยคันเนี้ยนะครับเซียนเอกต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเซียนเอกตกปลาดุกนะครับไซส์เกือบครึ่งโลนะได้มาแล้วนะคันเหนียวนะคันเหนียวคันเหนียวเลยแหละนะครับ คันเหนียวเหนียวแบบนี้รอกมาให้ครบชุดพร้อมตกแบบนี้ดูสวยๆเลยนะ แต่เป็นคันชุดต้องบอกว่าเป็นชุดเริ่มต้นนะครับ ชุดเริ่มต้นชุดหัดตกนะครับให้น้องๆหนูๆนะครับ ได้ลองหัดตกก็ซื้อชุดนี้ไปเลย ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ใดๆเพิ่มแล้วตกปลาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเซียนเอกก็จะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ที่สำคัญนะราคาไม่แพงลองกดไปเลือกดู เลือกซื้อดูราคากันที่ตะกร้าด้านล่างนะครับผม